วันนี้ในน่านฟ้าของโลกได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นที่สั่นสะเทือนผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร นักวิเคราะห์การบินและสถาบันความมั่นคงระดับโลกเป็นช่วงเวลาที่จะถูกจารึกไว้ด้วยหมึกสีดำในประวัติศาสตร์การบินทางทหารสมัยใหม่ เมื่อเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยอย่างยิ่ง ติดตั้งอาวุธครบครันเรดาร์ขั้นสูงและขีดความสามารถในการทำลายล้างสูง ปรากฏตัวขึ้นในน่านฟ้าบริเวณชายแดน และในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีก็เปลี่ยนภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมด เสียงคำรามกึกก้องซอนิกบูมที่ดังสนั่นควันหนาทึบที่ปกคลุมท้องฟ้าและผู้คนบนพื้นดินที่ตกอยู่ในความหวาดกลัว นี่ไม่ใช่ฉากจากภาพยนตร์ แต่คือความจริงแหล่งข่าวด้านการบินระบุว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ปฏิบัติการทางอากาศทางทหารที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ โดยใช้เครื่องบินรบสมัยใหม่โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินของฝ่ายตรงข้าม รวมถึงตำแหน่งทางทหารเส้นทางลำเลียงยุทโธปกรณ์และโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่มีความอ่อนไหว เครื่องบินได้บินในระดับต่ำมากโดยใช้เทคโนโลยีการบินตามภูมิประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์ และทันทีที่เข้าใกล้เป้าหมายระบบขีปนาวุธขั้นสูงที่ติดตั้งอยู่ใต้ปีกก็ถูกเปิดใช้งาน ทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยไฟและควันภายในไม่กี่วินาที นักวิเคราะห์ด้านการบินระบุว่าเครื่องบินที่ใช้ในปฏิบัติการนี้อยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่มัลติโรรุ่นใหม่ ซึ่งไม่เพียงแต่ครองความได้เปรียบทางอากาศเท่านั้น แต่ยังมีศักยภาพสูงในการทำลายเป้าหมายภาคพื้นดิน ความเร็วระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบินลำนี้ทำให้มันกลายเป็นฝันร้ายของศัตรู พยานในพื้นที่กล่าวว่าเครื่องบินปรากฏตัวอย่างรวดเร็วมากจนผู้คนบนพื้นดินแทบไม่มีเวลาตั้งตัว เสียงระเบิดดังสนั่นก้องไปทั่วพื้นที่ ยานพาหนะทางทหารหน่วยลำเลียงอาวุธและสิ่งปลูกสร้างสำคัญถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง หลังเหตุการณ์นี้น่านฟ้าถูกสั่งปิดทันทีเที่ยวบินพาณิชย์ถูกเปลี่ยนเส้นทาง และมีการประกาศแจ้งเตือนด้านการบิน หน่วยงานการบินพลเรือนยืนยันว่าเครื่องบินโดยสารหลายลำที่อยู่ใกล้น่านฟ้าในขณะนั้นต้องเปลี่ยนเส้นทางฉุกเฉินเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายใดๆแหล่งข่าวทางทหารระบุว่านี่ไม่ใช่เพียงการโจมตี แต่เป็นข้อความที่ชัดเจนข้อความที่แสดงให้เห็นว่าอำนาจทางอากาศสมัยใหม่สามารถเปลี่ยนดุลสงครามได้ภายในเวลาไม่กี่นาที การใช้เซ็นเซอร์ขั้นสูงการประสานงานผ่านดาวเทียมและระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้เครื่องบินรับรู้ทุกการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม ส่งผลให้ปฏิบัติการมีความแม่นยำและรุนแรงอย่างยิ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินทั่วโลกมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของพลังอำนาจทางอากาศยุคใหม่ ซึ่งความเร็วเทคโนโลยีและความได้เปรียบด้านข้อมูลมีบทบาทชี้ขาด หลังจากเหตุการณ์นี้ความตึงเครียดในภูมิภาคเพิ่มสูงขึ้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกยกระดับเป็นสถานะเตือนภัยสูง สถานีเรดาร์เฝ้าติดตามน่านฟ้าอย่างต่อเนื่อง และทุกเที่ยวบินถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเห็นว่าเหตุการณ์นี้พิสูจน์ให้เห็นว่าสงครามในอนาคตจะเกิดขึ้นบนท้องฟ้ามากกว่าบนพื้นดิน โดยที่เครื่องบินขับไล่เพียงลำเดียวสามารถเปลี่ยนทิศทางของทั้งสงครามได้ ผลกระทบของปฏิบัติการนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการบินพลเรือนสายการบินออกแนวทางใหม่สำหรับผู้โดยสาร ตารางบินได้รับผลกระทบและความปลอดภัยทางอากาศกลับมาเป็นประเด็นถกเถียงในระดับโลกอีกครั้ง ช่องข่าวด้านการบินหน่วยงานด้านกลาโหมและสื่อมวลชนทั่วโลกกำลังติดตามและวิเคราะห์เหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การโจมตีแต่คือภาพสะท้อนที่มีชีวิตของพลัง ความเสี่ยงและผลกระทบของเทคโนโลยีการบินสมัยใหม่ ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อนโยบายยุทธศาสตร์และมาตรการความปลอดภัยทั้งด้านการทหารและการบินพลเรือนไปอีกหลายปีข้างหน้า